เอ่อแบบมาหาประสบการณ์นะคะแล้วก็ connection เพื่อนที่สนใจด้านเดียวกันค่ะ
ก็อยากได้รับคำแนะนำในคณะนี้ครับมากที่สุด
ก็ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะได้ลองทำความคุ้นเคยกับแบบว่าสิ่งที่ต้องไปเจอถ้าจะเข้าคณะที่สนใจค่ะ
สนุกครับความรู้ด้วย ที่ไม่รู้มาก่อนก็จะเป็นวงอาชีพของสัตวแพทย์หรือว่าพวกเงินเดือนที่ไม่เคยรู้
พลาดในความสนุกของกิจกรรมต่างๆครับ
ก็กิจกรรมดีๆที่ค่ายจัดอะค่ะมันแบบว่าน่าสนใจค่ะ อยากรู้จักเพื่อนๆแบบเอาไว้แลกเปลี่ยนมุมมองที่สนใจเรื่องเดียวกัน
ก็ อ่าหาความรู้แบบสนุกเฮฮา
ก็คำแนะนำแล้วก็ความรู้ครับ สนุกมากๆครับ
ก็ดีครับ
ดีมากๆค่ะ สนุกคุ้มดีค่ะ